สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อครูตองนะคะ วันนี้นะคะครูมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำเด็กๆ อยากรู้ไหมคะว่ากิจกรรมนี้มีชื่อว่าอะไร ตอบครูหน่อยค่ะ ค่ะ กิจกรรมนี้นะคะมีชื่อว่าแม่สัตว์ลูกสัตว์แสนสนุกค่ะ แต่ก่อนเราจะมาทำกิจกรรม คุณครูจะถามเด็กๆว่าที่บ้านเด็กๆเนี่ย เลี้ยงลูกสัตว์ชนิดอะไรบ้างคะ บอกครูได้ไหมคะ ค่ะ มีไก่ มีหมา มีแมว แล้วก็อะไรนะคะ โอ้ยเลี้ยงลูกเต่าด้วยเหรอคะ เก่งมากเลยค่ะ แล้วเด็กๆได้เล่นด้วยไหมคะ ค่ะ เล่นใช่ไหมคะ แต่เด็กๆอย่าเล่นใกล้มากนะคะถ้าจะเล่นนี่ก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ ไม่งั้นจะเกิดอันตรายกับเด็กๆนะคะ ก็อาจจะสัตว์ที่เด็กๆเลี้ยงอาจจะกัดเด็กๆก็ได้นะคะ ค่ะ เก่งมากค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะครูจะให้เด็กเล่นเกมนะคะ แต่เกมนี้ครูก็จะเดี๋ยวครูจะบอกว่าครูจะหยิบบัตรภาพมาให้เด็กๆนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆตอบว่า บัตรภาพนี้เป็นลูกสัตว์ชนิดใดนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เอ๊ะ อันนี้ลูกสัตว์ชนิดใดคะเด็กๆ เด็กๆรู้จักกันไหมคะ ตอบครูหน่อยได้ไหมคะ ถูกต้องค่ะ อันนี้คือลูกหมูนะคะ นี่ค่ะก็จะตัวใหญ่ ต่อไป อะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ลูกแมว น้องเหมียวเหมียวนะคะ นี่ค่ะลูกแมวนะคะ ต่อไป เด็กๆรู้ไหมคะอันนี้อะไร ถูกต้องค่ะ ลูกช้าง นี่นะคะ ลูกช้างก็โอ้ตัวก็จะอ้วนๆหน่อย แล้วก็มีงาช้างด้วยเห็นไหมคะ มีงาด้วยค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไป อันนี้อะไรเอ่ย ที่บ้านเด็กๆเลี้ยงกันบ่อยๆ ที่มีกันนะคะ ถูกต้องค่ะ ลูกหมานะคะ ก็จะตัวเล็กๆอย่างนี้ น่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ ค่ะ ต่อไป อันนี้อะไรคะ รู้จักกันไหมคะ ที่ร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ ถูกต้องค่ะ ลูกไก่นะคะ เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะครูจะมาบอกลักษณะแม่สัตว์แล้วก็ลูกสัตว์นะคะ ลักษณะแม่สัตว์นะคะ จะตัวใหญ่กว่าลูกสัตว์นะคะ แล้วก็ลูกสัตว์จะตัวเล็กกว่าแม่สัตว์นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ สัตว์ตัวที่หนึ่งนะคะ อันนี้คือวัวนะคะนี่จะเป็นแม่วัว อันนี้ก็ลูกวัวนะคะ ก็แม่วัวจะตัวใหญ่กว่าลูกวัวนะคะ เด็กๆลองสังเกตไปพร้อมครูนะคะ นี่ค่ะลูกวัว ต่อไป แม่หมูแล้วก็ลูกหมูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแม่หมู อันนี้ก็จะเป็นลูกหมูนะคะเด็กๆเห็นไหมคะ ลองดูนะคะ ค่ะ ต่อไป แม่ช้างแล้วก็ลูกช้างนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าแม่ช้างจะตัวใหญ่กว่าลูกช้าง ลูกช้างก็จะตัวเล็กกว่าแม่ช้างนะคะ เด็กๆสังเกตไปพร้อมครูนะคะ ต่อไป แม่หมาแล้วก็ลูกหมานะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ แม่หมาก็จะตัวใหญ่กว่าลูกหมานะคะ เด็กๆสังเกตไปพร้อมครูนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นลูกหมา นี่จะเป็นแม่หมานะคะ ต่อไป แม่แมวแล้วก็ลูกแมวนะคะ เห็นไหมคะ ลูกแมวจะตัวเล็กมากเลย แล้วก็นี่ พอมาเทียบกับแม่แมวนะคะ ก็แม่แมวก็จะมีตัวใหญ่กว่านะคะ เห็นไหมคะ ต่อไป แม่เต่าแล้วก็ลูกเต่านะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ แม่เต่าก็จะตัวใหญ่กว่าลูกเต่า ลูกเต่าก็จะตัวเล็กนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ สังเกตไปพร้อมกันนะคะ ต่อไป แม่ไก่นะคะ แล้วก็ลูกไก่ค่ะ หรือว่าลูกเจี๊ยบนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ นี่นะคะนี่ก็จะแม่ไก่ก็จะตัวใหญ่กว่า นี่ก็จะเป็นลูกเจี๊ยบนะคะ ก็จะตัวเล็กกว่านะคะ ต่อไป แม่สิงโตแล้วก็ลูกสิงโตนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ แม่สิงโตตัวใหญ่มาก เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกสิงโต อันนี้ก็จะเป็นแม่สิงโตนะคะ ค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ค่ะเมื่อกี้นะคะครูได้บอกลักษณะของแม่สัตว์แล้วก็ลูกสัตว์ไปแล้วใช่ไหมคะครูก็จะให้เด็กๆนำบัตรภาพนะคะ ที่คุณครูบอกนะคะ มาให้ติดที่บนฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ โดยครูจะกำหนดคำไว้ว่าฝั่งนี้จะเป็นแม่สัตว์ ฝั่งนี้จะเป็นลูกสัตว์นะคะแม่สัตว์ก็อยู่ฝั่งซ้ายมือ ลูกสัตว์ก็อยู่ฝั่งขวามือนะคะ ค่ะเรามาติดกันเลยค่ะ อันนี้แม่วัวใช่ไหมคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ แม่วัวก็จะติดฝั่งนี้ อันนี้ลูกวัวก็จะติดฝั่งนี้นะคะ ต่อไปแม่หมูนะคะ ก็จะติดฝั่งนี้ แล้วก็แม่หมูติดฝั่งไหนคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะอันนี้แม่ช้างนะคะ ติดฝั่งไหนคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ลูกช้างล่ะคะ ติดฝั่งไหนคะ ถูกต้องค่ะ แล้วแม่หมาล่ะคะ ติดฝั่งไหนคะ ถูกต้องค่ะ แล้วลูกหมาล่ะคะ ติดฝั่งไหนคะ ถูกต้องค่ะ ฝั่งนี้ค่ะ เก่งจังเลย แล้วก็แม่แมวล่ะคะ ติดฝั่งไหนคะ ถูกต้องค่ะ นี่นะคะ แม่แมว อันนี้นะคะ ลูกแมวล่ะคะ ติดฝั่งไหนคะ ถูกต้องค่ะ ลูกแมวติดฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปแม่เต่าล่ะคะ ติดฝั่งไหนคะ ถูกต้องค่ะ ติดฝั่งนี้ แล้วลูกเต่าล่ะคะ ติดฝั่งไหนคะ ถูกต้องค่ะ ติดฝั่งนี้ แล้วก็แม่ไก่ล่ะคะ ติดฝั่งไหนคะ ถูกต้องค่ะ ติดฝั่งนี้ อันนี้ล่ะคะ ลูกไก่ติดฝั่งไหนคะ ถูกต้องค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายแม่สิงโต ติดฝั่งไหนคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ แล้วลูกสิงโตล่ะคะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ค่ะเมื่อกี้ก็จบไปแล้วใช่ไหมคะที่เราติดบอร์ดกระดานบอร์ดนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวครูจะมาหยิบบัตรภาพนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆตอบว่าสัตว์ภาพชนิดนี้คือสัตว์ชนิดใดนะคะเด็กๆตอบครูได้ไหมคะอันนี้คือ ถูกต้องค่ะ คือแมวค่ะเอ๊ะเป็นลูกแมวหรือเป็นแม่แมวนะ ถูกต้องค่ะ เป็นแม่แมวค่ะ แล้วนี้ล่ะคะ คืออะไรคะ ถูกต้องค่ะ เต่า เป็นแม่เต่าหรือลูกเต่าคะ ถูกต้องค่ะ เป็นแม่เต่า แล้วนี้ล่ะคะ ถูกต้องค่ะ เป็นสิงโต เป็นลูกหรือเป็นแม่คะ ถูกต้องค่ะ เป็นลูก แล้วนี้ล่ะคะ ถูกต้องค่ะ เป็นแมวนะคะ ก็เป็นลูกหรือเป็นแม่คะ ถูกต้องค่ะ เป็นลูกนะคะ แล้วนี้ล่ะคะ ถูกต้องค่ะ เก่งค่ะ แม่ช้างนะคะ นี่เป็นแม่ช้างตัวใหญ่มากเลย ต่อไป แล้วนี้ล่ะคะ ลูกช้างถูกต้องค่ะ เก่งมากเลยค่ะ แล้วนี้ล่ะคะตัวสุดท้าย ถูกต้องค่ะ หมูเป็นลูกหมูนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้ ค่ะเด็กๆคะเมื่อกี้ครูก็ ทบทวนให้เด็กดู สัตว์กันแล้วนะคะ เด็กๆคะเด็กๆจำได้ไหมคะว่าแม่สัตว์แล้วก็ลูกสัตว์มีลักษณะอย่างไรตอบครูหน่อยได้ไหมคะ ถูกต้องค่ะแม่สัตว์นะคะก็จะมีลักษณะตัวใหญ่กว่าลูกสัตว์ และลูกสัตว์ก็จะมีลักษณะตัวเล็กกว่าแม่สัตว์นะคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ค่ะกิจกรรมวันนี้ของครูนะคะ ก็ได้จบลงไปแล้ว ครั้งหน้านะคะ ครูจะหากิจกรรมดีๆมาให้เด็กๆทำอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ